สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยนะคะจะแตะ90 บาทต่อกิโลกรัมแล้วค่ะมาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะเริ่มกันเลยที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ราคากลางวันนี้อยู่ที่77 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับเพิ่มขึ้นมา50 สตางค์ต่อกิโลกรัมจากเมื่อวานนี้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้84 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้53 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น3ชนิดไม่อัดก้อนราคากลางวันนี้สูงเลยนะคะ89 บาท 46 สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้1 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะและสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลาง57 บาท 27 สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้นะคะ1 บาท 19 สตางค์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้วันที่14มีนาคม 2567 นะคะราคากลางเปิดตลาดของยางทั้ง4ชนิดปรับเพิ่มขึ้นนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับชาวสวนยางแต่ว่าราคาขายหรือว่าราคารับซื้อหน้าโรงงานนะคะ ยางชนิดไหนบ้างราคาเท่าไหร่สามารถแจ้งมาได้เช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านค่ะสำหรับข้อมูลก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ